The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นคนไทย ดินแดนบ้านเกิดที่จังหวัดยโสธร ปัจจุบันอยู่ที่เมืองไซทามะประเทศญี่ปุ่น ลูกก็รู้จักศูนย์โตเกียวก็เพราะเหตุบังเอิญค่ะ บุญบันดาลจ้ะ วันนั้นมีเพื่อนคนไทยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำบุญกับพระภิกษุ ที่จะมาฉันเพลที่บ้านคนรู้จักคนหนึ่ง เพียงแค่ได้รู้ข่าวว่า มีพระภิกษุ มาที่ญี่ปุ่น ลูกก็ดีใจตื่นเต้นมาก ที่จะได้ทำบุญในวันนั้น ก็รีบไปทันที ต่อมาเพื่อนก็ได้ชวนไปที่ศูนย์โตเกียว เมื่อไปถึงครั้งแรกลูกถึงอุทานโอ้ว้าว เจอพระรัตนตรัยแล้ว ได้ทำบุญตักบาตรแล้ว ปัจจุบันลูกมีสามีเป็นชาวญี่ปุ่นมีลูกชาย2 คนเป็นครอบครัวอบอุ่นและก็มีความสุขมาก แต่ชีวิตในวัยเด็กของลูกสิคะ ลูกเกิดในครอบครัว ที่มีฐานะยากจนมาก คือได้อยู่กระต๊อบหลังเล็กๆหลังคามุงหญ้าคา ในวัยเด็ก ลูกหัดเดินช้ากว่าเด็กทั่วไป จะใช้วิธีลากไถ แต่ไถก้นไปกับพื้นมาเดินได้มาอายุได้3 ขวบ เนี่ยเรื่องนี้มีเหตุทั้งสิ้นเลยเห็นไหมนะ เมื่อถึงวัยไปโรงเรียนทุกเช้าลูกก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5ต้องขี่บัฟฟาโลไปเลย ขี่คาราบาวไปส่งให้พ่อแม่ใช้ไถนา นี่ควบไปเลย ส่วนพ่อก็เป็นคนแบกคันไถ นี่ คนละไถกัน <laughs> พอส่ง คาราบาวให้พ่อเสร็จ ลูกก็ต้องรีบวิ่งไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน เมื่อเลิกเรียนกลับมาถึงบ้านแล้วต้องช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่าง กว่าจะเสร็จก็มืดค่ำทุกวัน เช้าวันไหนที่พ่อเมาเหล้าแล้วเบี้ยวไม่ได้ไปไถนา วันนั้นลูกก็ต้องควบคาราบาวไปไถนาเอง ฟังต่อนะจ๊ะชุดนักเรียนที่ลูกใช้ใส่ไปโรงเรียนก็มีเพียงชุดเดียว ใส่เช้าตอนเย็นก็รีบถอดเพราะกลัวเลอะ อาทิตย์หนึ่งก็ <laughs> ซักหนึ่งครั้ง แต่เรียนป.4 ยังไม่ทันจบก็ต้องออกจากโรงเรียนเพราะพ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้เรียนต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน จนกระทั่งมาปี 2523 ลูกมีอายุได้16 ปี วันนั้นลูกกำลังดำนาซึ่งเป็นนาแก่น ดินแข็งมาก ดำนาไม่ลงสักที ทีนี้มือก็เจ็บสิ และคับแค้นใจมากกับความลำบากครั้งนี้ คิดว่าทำไมชีวิตเราต้องลำบากอย่างนี้นะ ลำบากเหลือเกิน ต่อไปจะไม่ทำนาอีกแล้วนี่เห็นไหม คิดว่าจะไปกรุงเทพให้ได้ พอดีมีพี่หญิงข้างบ้าน คนหนึ่ง ทำงานอยู่กรุงเทพ ลูกจึงตัดสินใจจัดกระเป๋าเสื้อผ้าไปกับพี่ผู้หญิงทันที ตอนนั้นมีค่ารถอยู่ประมาณ150 บาท แล้วลูกก็จากบ้านนามากรุงเทพ ชีวิตในกรุงเทพเริ่มทำงานจากแม่บ้าน ทำมาอยู่ได้ประมาณ5 ปีกว่า จนได้มาทำงานบ้านในร้านเสริมสวย ต่อมาก็ฝึกทำผมให้ เมื่อทำผมเก่งขึ้นเงินเดือนก็เพิ่มขึ้น ลูกส่งไปให้พ่อแม่ทุกเดือน แต่พ่อเนี่ยสิกลับเอาเงินไปซื้อเหล้า พอเมาเหล้าแล้วงานการก็ไม่ทำ เมื่อลูกอายุได้25 ปีลูกก็ มีสามีคนแรก เขาเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ เราชาวบ้านอยู่ด้วยกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ต่อมาเขาเรียนจบต้องย้ายไปทำงานที่จังหวัดลพบุรี ช่วงแรกๆก็ไปมาหาสู่กันอยู่ ต่อมาก็ค่อยๆห่างไป ลูกจึงแอบไปหาเขาโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า เห็นเสื้อผ้าผู้หญิงคนอื่นอยู่ในบ้านเขา ลูกเสียใจมาก แต่ต่อมาเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองตั้งท้อง1 เดือน จึงโทรไปถามพ่อของเด็ก เขาก็บอกว่ายังไม่พร้อม ในสุดลูกยังตัดสินใจทำแท้งตอนนั้นลูกอายุได้27ปี ต่อมาเมื่อลูกอายุได้29ปี ปี36มีคนชักชวนให้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น บอกว่าไปทำงานแล้วได้เงินเยอะ ลูกได้ยินนั้นก็สนใจ เพราะตอนนั้นพ่อป่วยเป็นโรคตับแข็งเพราะดื่มเหล้าแล้วก็เป็นอัมพาตด้วย ซึ่งต้องใช้เงินมากในการรักษาพ่อ เขาจึงชวนลูกไปหานายหน้า นายหน้าก็บอกว่าเขาจะออกเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ก่อน แต่ลูกต้องทำงานใช้หนี้นำเงินมาใช้คืนให้เขาเป็นเงิน 6-7 แสนบาท ในที่สุดลูกก็ได้มาทำงานที่ญี่ปุ่นโดยเริ่มทำงานอยู่ที่ร้านอาหารไทยเป็นคนเสิร์ฟอาหาร ทำได้ประมาณเดือนหนึ่งลูกก็เห็นว่า ใช้หนี้ไม่ทันแน่นอน เจ้าของร้านจึงแนะนำให้ลูกไปทำงานในร้านสแน็ค ซึ่งต้องรินเหล้าและดื่มเหล้ากับแขก ทำงานได้ประมาณ1 เดือนก็ได้พบกับสามีคนปัจจุบัน เขามาเที่ยวที่ร้าน และลูกเคยไปกับเขา2 ครั้ง เขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยลูก เพราะเขาชอบลูกมาก เขานำเงินมาไถ่ตัวลูกจำนวน1 ล้านบาท ทั้งที่ลูกเป็นหนี้ไม่ถึงแต่ก็จำยอมค่ะ ตั้งแต่นั้นมาลูกจึงได้ออกจากขุมนรกบนดิน สามีน่ะเป็นคนไม่หล่อหรอกแต่ว่าใจดีแล้วสามีก็ได้ให้เงินลูกส่งไปให้ที่บ้าน จนมีเงินเก็บปลูกบ้านหลังใหม่ได้ สามีน่ะเป็นคนดีมาก ดีกับลูกทุกอย่าง ตามใจลูกทุกอย่าง ลูกขอสารภาพด้วยความสุจริตใจว่า ลูกรักสามีมากๆค่ะ22 เมษายนที่ผ่านมาลูกไปร่วมงานที่ศูนย์โตเกียว เป็นวันบุญใหญ่พิเศษที่ลูกปลื้มปิติมากๆค่ะ ลูกยังคงรักษาใจปิติต่อเนื่องจนกระทั่งถึงวันที่24 เมษายน วันนี้ลูกได้ขับรถแวนไปถึงบริเวณสี่แยกที่ไม่มีไฟแดง ได้ถูกรถอีกคันหนึ่งชนรถของลูกหมุนเป็นวงกลม 3-4 รอบ กระจกด้านหน้าและด้านที่ลูกนั่งแตก รถบุบท้ายรถยุบไปคืบกว่า พอตั้งสติได้ลูกก็นึกถึงหลวงปู่คุณยายที่ได้มาช่วยลูกไว้ นึกถึงบุญที่ได้ทำมา ลูกไปโรงพยาบาลมีอาการแค่ รอยหนังถลอกเลือดซึมนิดๆเท่านั้น หมอกลับบ้านได้เลย ตำรวจบอกลูกว่าคุณนี่โชคดีมากที่สุด คนอื่นสภาพรถอย่างนี้ต้องตัดแขนตัดขากันเลยนะ วันนั้นเป็นวันที่ลูกยากที่จะลืมเลยค่ะ พอลูกดื่มเหล้ามาเป็นเวลานานทำให้เป็นโรคตับแข็งและเป็นอัมพาตอยู่10 ปี เสียชีวิตด้วยโรคตับแข็งเมื่ออายุได้64 ปี พ่อสามีกับแม่สามีใจดีกับลูกมาก ให้เงินลูกไว้ใช้จ่ายทุกเดือน ก่อนที่ลูกจะไปอยู่กับครอบครัวนี้ ทุกคนในบ้านต่างซื้ออาหารกินกันเอง เพราะพ่อสามีกับแม่สามี ไม่ลงรอยกันตั้งแต่อายุ50 ปี และทะเลาะกันเรื่อยมาแยกกันกินแยกกันนอน แต่ภายหลังทุกคนในครอบครัวต่างยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะลูกคอยดูแลทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ ครั้งหนึ่งลูกตั้งกองเป็นประธานกฐิน 1M เพื่อสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ลูกเก็บเงินได้ประมาณครึ่งเดียว ลูกจะไปขอจากพ่อสามี ท่านก็ให้เงินลูกมาทำบุญจนสามารถปิดกองกฐินได้ค่ะ และพ่อสามีก็ยังเคยร่วมบุญสร้างองค์พระแกนกลางด้วยค่ะ พ่อสามีเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจมาอายุได้73 ปี แม่สามีเป็นคนไม่ชอบเลยล่ะ เป็นคนไม่ชอบอาบน้ำ เป็นโรคหลงหลงลืมลืม ปัสสาวะอุจจาระออกมาก็ไม่รู้ตัวเสมอแต่ก็ไม่ยอมไปหาหมอ บอกว่าเกลียดเกลียดเกลียดโรงพยาบาล แม่สามีสูบบุหรี่ตลอดชีวิตเลย และเสียชีวิตก่อนพ่อสามีเพียง5 เดือนด้วยโรคปอด รวมอายุได้72 ปี คำถามลูกมีบุพกรรมใดจึงเริ่มหัดเดินช้ากว่าเด็กทั่วไปถึงใช้วิธีลากไถก้นไปตามพื้นอันนี้น่าศึกษานะจ๊ะ มาเดินได้เมื่ออายุได้3 ขวบ ชาติต่อไปลูกจะเป็นอย่างนี้อีกไหมคะ และจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไร และทำไมชีวิตลูกต้องเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก ลำบากมากเรียนจบแค่ป.3 เท่านั้นจะแก้ไขได้อย่างไรคะ ก็แค่รู้อย่างเดียวเลย มีกรรมอะไรมาบีบคั้นให้ลูกต้องมาทำแท้งหรือไม่คะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นและลูกควรจะแก้ไขอย่างไรต่อไปคะ กรรมใดที่ทำให้ลูกต้องมาทำงานในร้านสแน็คแต่ก็ทำแค่เพียง1 เดือนเท่านั้น และบุญใดที่ทำให้ลูกได้มาเจอสามีที่ดี นำเงินมาไถ่ตัวลูก สามีของลูกและตัวลูกเราเคยเป็นสามีภรรยากันมาหรือเปล่าคะ และเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ วิบากกรรมใดจึงทำให้ลูกเกิดอุบัติเหตุและด้วยบุญอะไรจึงช่วยลูกแทบไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย ทั้งยังมีคนมาจัดการช่วยเหลือทุกๆอย่าง ทั้งเรื่องตำรวจ การนำรถไปซ่อม หรือมีรถโรงพยาบาลมารับไปตรวจสุขภาพ อีกทั้งมีเพื่อนมารับกลับไปส่งที่บ้านอีกด้วยค่ะ บุพกรรมใดทำให้พ่อเป็นโรคตับแข็งและเป็นอัมพาต มานานนับ10 ปี แล้วทำไมช่วงท้ายของชีวิตพ่อจะมีอาการท้องบวมโต ที่เต็มไปด้วยน้ำ พ่อตายแล้วเป็นไหนได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้หรือไม่ ทำไมพ่อสามีกับแม่สามีไม่ลงรอยกัน ตอนทั้งสองตายแล้วไปไหนลูกได้สั่งพระประจำตัวให้ท่านทั้งสองคน ท่านได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้หรือไม่มีอะไรฝากบอกมาถึงลูกและสามีบ้างคะ ตอนที่พ่อสามียังมีชีวิตอยู่ท่านมักจะทำบุญปิดกองให้ลูกเสมอ ทำให้ลูกสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย และท่านยังสร้างพระแกนกลางหนึ่งองค์ พ่อสามีจะมีส่วนในบุญที่ทำอย่างไรคะ และลูกเคยเป็นญาติกับพ่อแม่สามีมาในอดีตหรือเปล่าคะ ลูกชาย2คนของลูกได้มาบวชที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวตั้งแต่ยังเล็ก และก็ได้บวชทุกปี ลูกชายคนโตบอกว่าโตขึ้นจะไม่แต่งงาน อยากจะบวชเป็นพระ ลูกชายทั้งสองสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ แล้วก็จะบวชเป็นพระได้ตลอดชีวิตไหมคะ ลูกมีเพื่อนกัลยาณมิตร2คนที่สร้างบารมีมาด้วยกัน มาตลอดเลย เราทั้ง3คน ตั้งใจจะเป็นผู้นำบุญชวนคนมาทำบุญ โดยนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน แต่ก็มักจะมีปัญหา คือความคิดของเรา3คนไม่ลงรอยกันเลย ทำให้งานไม่สำเร็จ จะต้องแก้ไขอย่างไรคะ เราทั้ง3คนเคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไรคะ ลูกเป็นคนพูดไม่ชัด เวลาไปบอกบุญใครก็ไม่มีใครเชื่อถือ เป็นเพราะบุพกรรมไหนคะ เตรียมสันนิษฐานให้ดีนะจ๊ะ ลูกมีบุญพอที่จะเป็นผู้นำบุญและสร้างวัดในจังหวัดที่ลูกอยู่ได้ไหมคะ หรือมีใครที่มีบุญพอที่จะเป็นผู้นำบุญและสร้างวัดได้ไหมคะ เขาคนนั้นได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะแล้วหรือยังคะคือเธออยากจะสร้างวัดมากเธอถึงตั้งคำถามอย่างนี้มา ประเทศญี่ปุ่นมักมีแผ่นดินไหวบ่อยมาก บางครั้งไหวรุนแรง จนทำให้คนตายครั้งละเป็นแสน ชาวญี่ปุ่นไปทำกรรมอะไรมาคะ ถึงต้องมาอยู่ในประเทศที่มีแผ่นดินไหว พระอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษากับลูก มาอีกแล้ว และเป็นพระอาจารย์โครงการให้ลูกชายทั้งสองของลูกมาบวช เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาสร้างบารมีรอบสองหรือไม่คะ สุดยอดเลย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราคัญจา ลูกต้องใช้ก้นไถพื้นแทนการเดินมา3 ปีกว่า อย่างนี้ดีกว่า กว่าจะเดินได้ก็3 ขวบแล้วเพราะ กรรมในอดีตตอนเป็นวัยรุ่นมักชอบแกล้งเอาเชือกผูกขาหลังลูกสุนัข แล้วก็ให้มันเดิน ก็ทำให้มันเดินไม่ถนัดบ่อยครั้ง แต่ก็ปล่อยมันภายหลังทุกครั้ง จึงทำให้วิบากกรรมไม่หนักหนาเท่าไหร่โดนแค่3 ปีแค่นั้น วิบากกรรมนี่มาส่งผลให้ไถ ก้นไถ3 ปีจ้ะ จะแก้ไขก็อย่าไปทำอย่างนั้นอีกในชาตินี้นะจ๊ะ และก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญ และอธิษฐานจิตให้พ้นจากกรรมนี้แล้วอุทิศบุญให้กับสัตว์ที่เราไปแกล้งเขาไว้จ้ะ ลูกเกิดมาในครอบครัวยากจนได้เรียนแค่ป.3 เพราะอันนี้ต้องตอบได้ทุกคนแล้วแหละ
ความตระหนี่
ความตระหนี่ถูกจ้องจ้ะ แล้วก็มีมานะถือตัวในชาติเกิดในตระกูลสูงในอดีตมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนว่าง่ายมันทำทานไว้มากๆและอธิษฐานจิตที่พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้า ลูกต้องมาทำแท้งเพราะ วิบากกรรมกาเมในอดีตในชาติที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้ไปทำผู้หญิงเขาท้องจนเขาต้องไปทำแท้งมาส่งผลจ้า จะแก้ไขก็จะต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาสม่ำเสมอ แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ อีกทั้งต้องอุทิศบุญไว้ให้เด็กในครรภ์ที่ถูกทำแท้งบ่อยๆด้วยจ้ะ ลูกต้องมาทำงานในร้านสแน็ค1 เดือนเพราะเป็นเศษกรรม จากชาติเป็นชายเจ้าชู้และชอบเที่ยวในร้านบาร์ที่มีผู้หญิงคอยบริการทุกอย่างตามต้องการ มาส่งผลจ้ะ แต่เพราะเป็นเศษกรรมจึงเจอแค่1 เดือน ลูกได้มาเจอสามีที่ดีเพราะบุญที่เคยทำกับหมู่คณะ มารวมกับบุญที่เคยสงเคราะห์ญาติในอดีต และบุญที่เคยทำร่วมกับสามี3บุญนี้มาส่งผล จึงทำให้ชีวิตพ้นจากสภาพที่ไม่ดีจ้ะ ลูกและสามีก็เคยเป็นดาริ่งกันเป็นสามีภรรยากันมาในอดีต และเคยร่วมสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามกำลังจ้ะ ลูกเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บอันใดเลยทั้งมีคนมาช่วยจัดการช่วยเหลือทุกอย่าง ทั้งเรื่องเกี่ยวกับตำรวจนำรถไปซ่อมมีรถจากโรงพยาบาลมารับไปตรวจสุขภาพ แล้วก็มีเพื่อนมารับกลับไปบ้านเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นฆ่าหมูในอดีต ว่าส่งผลให้ได้รับอุบัติเหตุแต่ว่ามีบุญในอดีตและปัจจุบันที่เคยสร้างไว้เช่นถวายภัตตาหารน้ำปานะ นี่มาช่วยไว้ กับสงเคราะห์ญาติปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้น มาส่งผลให้ไม่ได้รับบาดเจ็บและมีคนมาช่วยเหลือจ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ได้อายุวรรณะสุขะ พละปฏิภาณนี่ พ่อเป็นโรคตับแข็งและเป็นอัมพาตมานาน10 ปี จนทั้งชีวิตพ่อมีอาการท้องบวมโตเต็มไปด้วยน้ำเพราะ กรรมดื่มสุราและฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มทั้งในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปทันทีเลยจ้ะไปทันทีเลย ดำดิ่งไปมหานรกขุม5ทันที โดยการดื่มสุรากำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่มีความทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจจะรับบุญได้แต่บุญที่อุทิศไปให้ก็ไปคอยอยู่ที่ยมโลก เมื่อพ้นจากมหานรกมาแล้วจึงจะได้รับบุญที่อุทิศนี้จ้ะก็ 6,000 ล้านล้านปีเลยแหละ พ่อสามีกับแม่สามีไม่ลงรอยกันเพราะ ทิฏฐิหรือความเห็นไม่ตรงกันเป็นหลักแค่นั้นแหละจ้ะ ตายแล้วพ่อสามีก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส3ได้บุญที่ลูกไปชวนท่านทำกับหมู่คณะเลยจ้ะ แม่สามีก็ไปเป็นภูมิเทวาในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งด้วยบุญที่สร้างพระให้ ท่านทั้งสองก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้ะ พอสามีตอนมีชีวิตอยู่ มักทำบุญปิดกองให้ลูกเสมอทำให้ลูกสร้างบารมีได้สะดวกสบายเพราะ ในอดีตเคยเป็นญาติกันมา และก็เคยเป็นลูกของหลานของท่านมา ได้เคยเกื้อกูลกันด้วย จึงทำให้ชาตินี้ท่านเกิดความรักและเอ็นดู ตัวลูกจึงมาเกื้อกูลกันอีก และด้วยบุญนี้จึงทำให้ท่านไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟส3ได้จ้ะ แม่สามีก็เช่นเดียวกันในอดีตก็เคยเป็นญาติกันมากับลูกได้เคยเอ็นดู ตัวลูกมาจึงทำให้ท่านไม่ได้รังเกียจลูกเลย ลูกชายสองคนของลูกได้มาบวชที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวตั้งแต่ยังเล็ก แล้วก็ได้บวชทุกปี ลูกชายทั้งสองสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยบางชาติ ก็เคยบวชกับหมู่คณะมาแบบช่วงสั้น ก็มี บางชาติช่วงยาวก็มีบวชตลอดชีวิตก็มีบางชาติ โดยเฉพาะลูกชายคนโตจะมีผังบวชมากกว่าลูกชายคนเล็ก แต่ก็ยังไม่หนาแน่นมากนัก ต้องคอยประคับประคองให้ดีเมื่อตอนโตขึ้นจ้า ลูกมีเพื่อนกัลยาณมิตรสองคนที่ทำหน้าที่ผู้นำบุญชวนคนมาทำบุญ แต่ความคิดเห็นมักไม่ค่อยจะลงรอยกันทำให้งานไม่สำเร็จนั้น เพราะต่างคนต่างก็นั่งสมาธิน้อย จึงทำให้ใจไม่ค่อยจะละเอียด เมื่อใจไม่ละเอียดจิตก็หยาบ พอจิตหยาบความคิดก็หยาบ พอความคิดหยาบความเห็นจึงไม่ลงรอยกัน แต่ถ้าจะแก้ไขก็ให้นั่งสมาธิให้มากๆใจจะได้หยุด แล้วก็เยือกเย็น อีกทั้งจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน จะลดทิฏฐิมานะลงเองยอมกันได้ ด้วยความสมัครใจ จะมีข้อขัดแย้งก็น้อยลง และจะมุ่งไปสู่จุดหมายการสร้างบารมีอย่างเดียวจ้านั่งสมาธินี่แหละ จะเป็นจุดเชื่อมโยงใจ ไปสู่แหล่งแห่งสันติสุขแห่งความรักและสามัคคี หวังดีซึ่งกันและกันจ้า ลูกทั้งสามคนก็เคยร่วมกันสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ที่ผ่านมาก็มักจะกระทบกระทั่งกันด้วยคำพูดนี่แหละ ก็พูดดีๆกันสักก็หมดเรื่อง เพราะคำพูดดีๆก็มีอยู่ในตัวของเรา เพราะนั้นเดี๋ยวก็งอนกันเดี๋ยวก็กลับมาดีกันก็เป็นอย่างนี้แหละในชาติที่ผ่านมา ผังนี้จึงติดตัวมาชาตินี้ให้ลื้อผังซะนะลูกนะทั้งสามคนนั่นแหละ แต่ฟังอยู่จะรักครูไม่ใหญ่จะไปที่สุดแห่งธรรมด้วยกัน ดีกันซะ ลื้อผังนี้ซะ ให้พูดดีๆคิดดีๆพูดดีๆแล้วก็ทำดีร่วมกันวัดจะได้สร้างเสร็จจ้ะ ลูกน่ะเป็นคนพูดไม่ค่อยชัด พูดไม่ค่อยชัดทำให้คนเวลาไปชวนคนทำบุญคนมักจะไม่ค่อยช่วยเหลือไม่เชื่อถือพระ ในอดีตลูกมักชอบพูดจาล้อเลียนเพื่อนที่พูดไม่ชัดเห็นไหมจ๊ะ วจีกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้เป็นอย่างนี้จ้ะ เรื่องการสร้างวัดนี้จะต้องร่วมมือกันเป็นทีมจึงจะสำเร็จได้ จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียวแหละ ต้องรักกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าทะเลาะกัน ในจังหวัดที่ลูกอยู่ก็มีผู้มีบุญอยู่จำนวนหนึ่งที่สามารถรวมตัวกันสร้างวัดให้สำเร็จได้อย่างอัศจรรย์ ถ้าลูกทุกคนนั่งสมาธิมากๆแล้วอธิษฐานจิตใครมีผู้มีบุญดังกล่าวได้มารวมตัวสร้างวัด ให้เป็นศูนย์กลางในการสร้างบารมีให้สำเร็จให้จงได้ ให้อธิษฐานจิตบ่อยๆจ้ะให้นึกคิดกันอย่างนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ประเทศญี่ปุ่นมักมีแผ่นดินไหวบ่อยมากบางครั้งไหวรุนแรงยังทำให้คนตายเป็นแสนคนนั้น ก็เป็นเรื่องกรรมส่วนตัวหลากหลายของแต่ละคนนำมารวมกันในสถานที่เกิดเหตุนั้นเช่น กรรมปาณาติบาตของแต่ละคนหนึ่งดูดให้มารวมกัน ฆ่าสัตว์มั่งฆ่ามนุษย์มั่งอะไรต่างๆเหล่านี้ ต่างกรรมต่างวาระแต่ว่า มารวมกันในที่เดียวกันณสถานที่เกิดเหตุจนตายเป็นแสนคนจ้ะ ส่วนบางคนบางที่ไม่ถึงตายแค่บาดเจ็บบ้างก็เป็นเรื่องของกรรมหนักกรรมเบาไม่เท่ากัน พระอาจารย์ได้คอยคำปรึกษาแนะนำลูกพุทธันดรที่ผ่านมาก็ได้เป็น ทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชา มาบวชแล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระภายในกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ อีกทั้งได้ลงมาสร้างบารมีได้2 รอบจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.